พี่น้อง หินขึ้นโอ้เป็นภูขึ้นมาก่อนภูน้อยๆ ครับ
หินดานหินยาวไปเลย
โอ้
แล้วเฮามายืนอยู่นี่ก็เลี้ยวเห็นเบิดกูหมอง
ความสุขใดจะเท่าวิถีชีวิต บ้านทงบ้านทาบ้านไร่บ้านนา บ่วุ่นวาย อยู่กับหัวกับสวนกับไร่กับนา ยามนาก็ เฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็ปลูกผักปลูกข้าวโพดขาย เผาถ่าน หากินตามวิถีชนบทวิถีบ้านเฮาครับ เฮาออกจากบ้านทงเกียงเนาะ จะไปคันภูผี
คันภูผีนี่เป็นชื่อหมู่บ้าน
บ่เป็นชื่ออันสำนักสงฆ์หรือเป็นหยังนี่ล่ะครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้คอนกรีตนี่งามเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เพิ่นพัฒนาเพิ่นเฮ็ดคอนกรีตแล้วเนาะ
แม่น
มีเส้นทางไป
ครับ
สวยงาม
เบิ่งเส้นทาง ไปคันภูผี เดี๋ยวนี้เป็นถนนคอนกรีตเพิ่นว่า ว้าดสวยงามมาก ที่เก็บฟาง บรรยากาศทุ่งนา
คอนกรีตเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถ่ายมันเป็นทางจังได๋วะนี่อยากได้ทางนี้แฮ
ไปเลย
ทางมันสวยงามมาก
สวยงามหลายเพราะเป็นถนนคอนกรีตแล้ว
โอ้ตะกี้มันทางดินเนาะโอ้ย
เออ บังหูบังตา
บังตาบังตาบ่เห็นทาง
เตาถ่าน
มีคน
ใหญ่เลยโอ้ยเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นอันเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังสมัยนี้เพิ่นใช้ลวดอ้อมไว้เนาะ
แต่ว่าต้องเสียดายอยู่ไหมถ้าเพิ่นบ่ทันได้คอนกรีตนี่สุดยอดเลยเด้อ
แม่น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 
นี่เพิ่นต้องไปเฮ็ดแล้วใหม่ๆภายในปีที่แล้วนี่
แม่นเพิ่นว่าเฮ็ดวังปีที่แล้วมานี่ โอ้ยบรรยากาศได้เลยคันเป็นท่านคอนกรีตโอ้ยชนบทดีครับ
แม่นครับแต่ว่าซุมื้อนี้ชนบทประเทศไทยพัฒนาแล้ว
แม่น
ไปเส้นใดก็แทบสิบ่มีคนถนนแดงแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่เนาะ
แม่น ครับก็ยังหลงเหลืออยู่จังว่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ถนนชนบท ตอนนี้ก็ยังบ่ชนบทแท้เพราะมันเป็นไอ้คอนกรีตอู้งามหลายของพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอุ้ยถ้าเป็นอีหยังก็สิเว้าว่าหั่นนั่นน่ะ
เออ
ถ้าเป็นทางลูกรังนั่นน่ะ
อืม
สุดยอดอีหลี
อืม
เป็นทางลูกรังได้เลย
เส้นทางพาป่าไผ่นะเว้ยบรรยากาศได้เลย อีหยังอยู่เนาะ
เริ่มต้น
โอ้ยเบิ่งทางเลยเด้อครับ
เข้าป่า
พาผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล่ะอย่าพาผมลงถนนเด้อคุณน่ะเห็นบ่
เข้าป่าไผ่
โอ้ วนหลบไปหลบมาเบิ่งบรรยากาศถนนนำกันครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินทางเลยครับผมพ่อสิไปไสก่อน
คันภูผีไปเบิ่งสวนผักนำเส้นทางนี่แหละครับ
พี่น้องเดินทางนำกันครับ
ครับ
สวยงามมากเลยพี่น้องถนน สวยงาม มากโอ้ย เบรกยังไง
เบรกจังได๋เดี๋ยวเจ้าเป็นผู้ขับ อีหยัง
เป็นจังได
<laughs>
โอ้
เอา เอาจนเฮางงเว้ย
ไปเลยพี่น้องอุ้ย สวยงามมาก
ว่าแต่แม่นอีหยัง
โอ้แต่เพิ่นบ่ทันเฮ็ดคอนกรีตเนาะ
โอ้ยพุ่นน่ะเนี่ยทุ่งหญ้าสวนาโอ้ย
ทุ่งเยอะ กำลังสิเว้า อุ้ย ลงไปเลาะอยู่บ่เฮาอุ้ย
บรรยากาศได้เลยโอ้ยทุ่งหญ้าสวนา
อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
บรรยากาศได้เลยพุ่นน่ะ
คือจังที่เฮาขึ้นไปอันภูถ้ำทองเนาะ
เออ
ทุ่งหญ้าสะวันนา
โอ้ยบรรยากาศได้เลยดานหินทุ่งหญ้าสวนา
เพิ่นลงไปเฮ็ดแล้วมันได้ไดนี่เด้อนี่
แม่น
อู้ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนพี่น้อง
โอ้ยงาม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 
ต้นไม้มันบ่ได้ตายเด้อพี่น้องเด้อมันโลนใบซื่อๆพัดใบมันหน้าแล้งครับอู้แต่ว่างามคล้ายๆทุ่งหญ้าสะวันนาเลย
โอ้ยมันพัดใบหนาแรงเนาะ มันโอ้ยนก
สวยงามมาก อู้แต่ว่าถ้าเรียนคอนกรีตนี่คือสิขี่ลูกลั่งขนาดเลย
แม่นโอ้ก็เฮ็ดแล้วไงเห็นบ่นี่ไล่ทางกำลังเกตอยู่นี่
แม่นครับ ปีที่แล้วนี่ล่ะ
เอออันนี้ทางไปไสท่านี่ทาง
นี่ลงไปไสนี่
เดี๋ยวๆๆทางไปไส
อู้คือเป็นตางามแท้อุ้ย
คือเป็นตาขึ้นไปเบิ่งแท้
ใช่นั่นน่ะ
คือเป็นตาขึ้นไปเบิ่งไปบ่ทางไปเบิ่งทางผีบ่
ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งจักหน่อยครับ แม่นบ่คันภูผีอยู่บ่นี่
บ่รู้ว่าคำนี้หยังเด้อบ้านนี้
เป็นทาง คันภูผีมันเป็นสำนักสงฆ์บ่ เห็นแต่อยู่ในแมปนะครับที่ว่าพี่พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่าโอ้ยทางคือเป็นตาย้านแท้ระวังเด้อ ทางไปไสนี่
บ่รู้
อุ้ยซ้ายๆๆๆๆ
โอ้ยทุ่งหญ้าสะวันนา
โอ้ ยบรรยากาศได้เลยทุ่งหญ้าสะวันนา
โอ้ยคือมีกระสอบอิหยังไว้อยู่ข้างทาง
ฮะ ใส่กระสอบ
กระสอบปูน
สอบปูน โอ้โอ้
โอ้มันเป็นพระลานหิน
เป็นพระลานหิน
น่ะน้องมัน
โอ้เพิ่นเฮ็ดอีหยังคือมีสอบโอ้สอบปูนเหี้ย โอ้ยทุ่งหญ้าสะวันนาเพิ่นว่าไอ้เก่ง
เขาสิลัดไปไสนี่ไปอยู่บ่มันเป็นป่ามันเขาเจ้าเด้
จัก ไปเบิ่งจักหน่อยไปเบิ่งจักหน่อย
ไปเลยบ่ เขาสิไปออกบ้านใดล่ะบัดนี้
บ่จัก
เอ้า
จังออกมา พาเบิ่งก่อน
บ่ออกมาแล้วไปข้างหน้าเลย
ทางเราบ่เคยมาสำรวจ
สำรวจเส้นทาง
เบิ่งสำรวจเบิ่ง
เขาไปสำรวจทางซ้ายอยู่บ่นี่เขาไปบ่นี่
ว้า บ่ ทางซ้ายไปไสต้องไปทางนี้ซะก่อนว่าไปฮอดไส
อ๋อไปนำกันพี่น้องรุ่นไปนำกันครับผม
โอ้ เบิ่งทางเบิ่งซ้าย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 
ซ้ายอยู่อุ้ยมันคืองามเดี๋ยวเป็นแต่ปลาเห็ดปลาหยังเนาะ
โอ
อยู่ทุ่งหญ้าสะวันนานี่
้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ระวังนะมันสิมีแบบว่าสิงโตเพิ่นซุ่มท่าโดดคุบกวางน้อยอยู่นี่
นั่นเว้าไป
บ่เคยเบิ่งบ่ได้สารคดี
โอ้ บ่แม่นแอฟริกานี่เด้ทาง
เฮ้ย ซ้ายขวาเลี้ยวไส
เพิ่นเลี้ยวไปไสคือมีรถเที่ยว
นี่เส้นนี้รถเที่ยวหลาย
เออ ไปไสน่ะเด้มีทั้งมีเถียงอยู่ทางหน้ามีเถียงมีคนอยู่บ่
ถ้าที่เฮามาเมื่อกี้นะพี่น้องถ้าเฮามาเมื่อกี้นั่นถ้าเพิ่นบ่ทันลาดคอนกรีตลาดหยังก็สิเป็นคล้ายๆนี่ล่ะ
ไปถามเบิ่งไปถามเบิ่งทางหน้า เส้นทางนี่ทะลุไสโอ้ยเบิ่งอันซ้าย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 
สงสัยสิบ่ทะลุไสดอกคือ สงสัยสิมาหน้าเขาเจ้า บ่ทะลุไสดอกไปอยู่บ่
โอ้ยไปหน้าเขาบ่แม่นทางตรงไปอยู่เว้าไป
โอ้พุ่นมันไปได้อีกอยู่ โอ้เบิ่งในเพิ่นเอารถไถมาดันทรายออกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
มันไปบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นก็มีคนมาอยู่นำไร่นำนาแต่ว่าบ่มีไฟฟ้า
นี่ เถียงนา เพิ่นอยู่นำไร่นำนา
บ่มีคนอยู่ครับ
บ่มีคนอยู่ โอ๊ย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 ทางหน้าทางหน้ามี ทางหน้ามีเถียงทางหน้า โอ้ยบรรยากาศ
เราสิบ่ได้ง้อกลับคืนบ่
ชนบท ชนบทอีสาน
โอ้บ่ชนบทเด้อ ป้ายแดง <laughs> ไปเลยบ่คือจั่งใด
โอ้เดี๋ยวมีรถอยู่
ไปเลยบ่
อ้าวสุดนี่บ่ โอ๊ย
มันไปต่อได้อยู่บ่นี่
ไปได้อยู่บ่นี่หลบกลับครับว่าแม่นทางไปทางคันภูผีบ่แม่นเดี๋ยวสำรวจไป ไปทางหน้าพุ่นล่ะ
เราสิไปไสไปออกหม้องเก่าเราพู้นบ่
แม่น
บัดโธ่
หม้องนี้ก็บ่มีคนเนาะ
บ่มีคน
พอได้ถามแหน่
สิถามมันบ่มีหมานำก็
มันจะมีอยู่มีจอดๆๆๆๆจอดๆนั่นเด้
ฮะ ไส โอ้โห
อืม
เอาอยู่บ่
จอดอืม
จอดบ่ อ๋อเขาจอดก่อนเด้อ
ขออนุญาตแล้ว
เออไป ไปไส
หินเด้อ
โอ้
ขึ้นไปถนนคอนกรีตพู้นบ่ครับ
บ่นี่บ่ฮอดดอกไปนี่ก็ไปคอนกรีตก็ได้
ครับ
ครับ
เขาไปหันลงคอยเขามามันเป็นขั้นหินดอกมีธรรมบาทมีพระอยู่หัน
ครับมีพระอันจำพรรษาอยู่หั้นอยู่บ่ครับ
บ่แม่นพระทะรูปนี่แหละพระพุทธรูป
โอ้มีพระพุทธรูป
โอ้โฮ
นี่ล่ะองค์น้อยนี่ล่ะ
เพิ่นเอิ้นหยังเกาะครับคันภูผี
อัน
คันผู้ผี
มันสิมีทางแยกอยู่หั่นว่ะ
คันเราไปนี่บ่ทันฮอดคอนกรีตเราเลี้ยวก่อนบ่ครับ
บ่ไปนี่มันจะเป็นแปลนๆหมองร้อนมันเขาเลยก็ ว่างๆขึ้นไปเลยแต่เขาไป
เลี้ยวขวา
โอ้
ประมาณ 50 เมตร
โอ้ไปทางน้อย
ที่เป็นพระลานหินนั่นบ่
นั่นแล้ว
ๆครับ
ไปนี่ขวามือเลย
ครับๆโอ้จักว่ามา
โอ้ยลงไปพู้นไปสุดเถียงเพิ่นซื่อๆจักสิไปไส
เขาบ่ถือเนาะ เออเถียงกับเจ้า ไปนี่ก่อนจะฮอดสวนมันเลยก็ขวาเลย
โอ้
ครับๆๆเออ
50 เมตร เลยก็ลบออกทางเก่าเด้
ฮะ
อ้าวออกทางพู้นก็บ่ได้ออกมาทางเก่าพี้
บ่แล้วมันหน้าผาสั้น
ฮ้วย
ก็มาใส่มันนี่ก็ลงไปจังคอนกรีต
อ๋อ
โอ้
แล้วก็ขึ้นไปพู้นเลยบ่ครับ
แม่นหรืออยากไปลงคอนกรีตแต่ว่าไปฮอดเถียงหลังนั้น
บ้านเราตำ
ครับ
ต้องขวามือมาอีกคือกัน
ครับ
คอนกรีตคือกันตัวน่ะ
แล้วถ้าเรานำคอนกรีตไปนี่มันสิไปออกไสบัดครับไปสุดบ้านใด
โอ้
ออกพูนนาตาลพูน
อำเภอนาตาลเลย
บ่แม่นไปนี่ขวามือออกนาตาล
ครับ
โอ้
ไปพูนคือแคมปิ้ง
โอ
ทางยุทธศาสตร์
โอ้ขึ้นถนนใหญ่เลยบัดนี้
้ โอ
แม่น้
ครับ
มันเป็นตัวที่ออกไปนี่มันจะเป็นสามแยก
โอ้มันไปทะลุหม้องอันที่ว่านาตาลแคมปิงนั่นบ่
นั่นแล้วมันสิโผล่หันเลย
โอ
เออ้ไปพู้นแล้ว <laughs>
ไปทะลุพู้น
เอาลองเบิ่งไปนี่
หลงทางมาเว้ย
เอาจังซี่ลงไปคอนกรีตเลยแล้วก็ จากคอนกรีตไปประมาณ100กว่าเมตรแล้วขวามือเข้าไป
ซ้ายขวา
มองมีพระพุทธรูปน้อยเลย
เขามาอั่น
โอ้โฮ
คันภูผีเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นเอิ้นว่าคันธบาท
บ้านก็จั่งง้อออกทางเก่าแล้วจั่งขึ้นไปพู้นเนาะ
แม่น
ครับ
ไปลงหาคอนกรีตดีกว่า
ครับถ้าออกจากคอนกรีตมาอั่นคันภูผีน่ะมาไกลอยู่บ่ครับบัดจั่งสิฮอดเพิ่น
มันสิได้สะดวก จากไส
จากคอนกรีตมาหม้องถ้ำภูผีนี่คันภูผีนี่
โอ้ยประมาณ50 เมตรเขาฮอดหัน
โอ้อยู่ข้างทางเลยว่าซั่นเถาะ
โอ้
แม่น
อืม
บ่ไกลเนาะ
ขวามือเด้อ
ครับ
ซ้ายขวาครับ
ไปฮอดสวนบักแตงห่างมันสิมีเถียงหลังหนึงอยู่หั่นน่ะจอดหมองนั้นเลยรถ
ครับ
ครับครับ
เขามามันมีทางเข้ามาแต่ทางบ่ดีแต่ว่ารถเขาได้
ครับ
อ๋อ
ครับ
เพิ่นสิเข้าไปคันภูผี
ครับ
ไปขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ ไปเดินทางต่อครับ
ไปแล้วพาไปพี่น้องมึงเนี่ย
พี่น้อง มาเบิ่งเด้อนี่
ตอนมาจอดบ่มีเด้
ฮอยเจ้าที่
จอดลงไปถามพ่อใหญ่เพิ่นคราวเดียวเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยฮอยเจ้าที่เห็นอยู่บ่นี่ฮอยเจ้าที่พญานาคเด้นี่ พญานาคบก
เรือข้ามทางไป
อ๋อ
โอ้ตอนมาจอดลงไปถามพ่อใหญ่ว่าหันบ่มีเด้
ไปเมื่อกี้นี่
มาเอารถกำลังสิขึ้นไปเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยสา
โอ้ สงสัยแม่นพญานาคสิงบ่
ธุ
โอ้ยบรรยากาศได้เลยครับ
นี่ แม่ที่เนี่ย
โอ้ย
ใส่ล่ะ เด็กไปอยู่
เออ
เอาเนี่ย
ไอ้สลอนะตี พุ่นน่ะนกบินอย่าบังตีหัวบังโอ้เออ คักขนาด
เขาย้อนกลับขึ้นมาพี่น้องพ่อใหญ่เราบอกว่า ที่ขึ้นไปซ้ายขวามือเนาะ
บ่สงสัยสิแม่นฮอดทางนี่ละนี่ละเลี้ยว
แม่นเราว่าอยู่ทางของบ่ได้เราว่ามันขึ้นพระลานหินเด้
นี่ละเลี้ยวนี่ละเลี้ยว
นี่มันบ่ได้ขึ้นพระลานหิน บ่แม่น
บ่แม่นบ่ นี่ละนี่ละ
บ่แม่นบ่แม่น พูดแล้วว่าพระลานหินเป็นแปลน
แม่นบ่
เราว่านี่เป็นพระลานหินหมองเขาพ่อตอกปูนพุ่นนะ
มองพระลานหินบ่เราวะ เออ โอ้ค่อยๆแน่
มันก็คอยอยู่เด้ลางเที่ยมือมันก็ไป ถ้าต้องวัยรุ่นเลยนะ
นี่บ่โอ้
แม่น
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขึ้นไปพระลานหิน
นี่ละ ขึ้นไปไสบัดนี้
พุ่นละ
ไส
ใส่เดี๋ยวนี้ บ่มีทางมันถูกแล้วมองในหัน
เรียน เอาคนใหญ่เราว่าขึ้นมาพระลานหินขึ้นเด้อ
มันบ่แม่น
ใส่ละพี่
ใกล้สิฮอดพระลานหินแล้วว่ะ
โอ้ย มันมีแต่ทุ่งหญ้าสะวันนาเลยนี่
มันบ่แม่นเด้บ่มีทางมีแต่คันหินเลยนี่
ฟังก่อน นั่น
อิหยัง
ใส่ละเราเอิ้นอยู่ พุ่นเราอยู่ทางล่างบุโอ้ย ขึ้น
เสียงอิหยัง
เราเอิ้นเราสิพาไปขึ้นแล้ว
ไผโอ้พูนบ่เราสิพาไปทางอันนั้นเด้หั่น
มา บ่ได้สิขึ้นไปอัน คอนกรีตดอกเราสิพาลัดไปอีกทางหนึ่ง
บ่
โอ้ โอ้ย
โอ้
นี่ตนรถนี่
เสียงเราบ่เอิ้น
แม่นเราบอกว่าสิพาไป
โอ
ยังว่าเสียงเราบีบแตรเอิ้นอยู่พี่น้อง
้ โอ้ยหูดีเนาะ ข้อยก็ว่าแต่เสียงนก
ไปยืนส่องหานกอยู่เสียงมันบีบแตรเอิ้นโอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
งามก็งามถนนก็อยากเบิ่งแต่ว่าถนนบ่อยากเบิ่งปานใดดอกอยากเบิ่งวิวมากกว่าแต่ว่าพ่อใหญ่นั่นให้เบิ่งแต่ถนน
อยู่ ถนนแล้วเนาะอันนั้นเป็นทางซ้ายหมดแล้วเอาบืดๆๆๆไปเฮาก็ย้านพาล้ม
บรรยากาศมันงามพุ่นเล่าโอ้โหเราพาขึ้นทางคอนกรีต
ทางคอนกรีต
ฟังว่าต่อขึ้นไปทางคอนกรีตนี่ที่จริงมันมีทางลัดไปได้อีกหม่องนึงเนาะ
เออ
เราว่าแต่ว่าเฮามาบ่ทัน
อืม
เราย่านเฮาหลง
อืม
เขาขอทางคอนกรีตนี่ล่ะพี่น้อง
ไปคอนกรีตกับเพิ่นซั่น เพิ่นมีน้ำใจสิพาไปก็ไปนำเพิ่น เลี้ยวขวาพุ่นเด้เพิ่นออกก่อนล่ะ
แล้วบีบแตรเอิ้นเราว่าเดี๋ยวสิพาไปส่งเราว่า
โอ้ย
เฮามันสิไปเข้าทางคันหิน
อืม
ถ้ำภู
นั่นเด้ๆๆๆเลาบอก
เรื่อง
อิหยัง อิหยัง
ฮะ
อันใดครับ
หันไปหาแล้วหันอบตหัน
โอ้ โอ
หัว้
ครับๆๆๆขอบคุณครับ
ครับ โอ้สุดยอดเลย
โอ้โธ่
ยึดกล่องกันบ่
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวปิดกล้องก่อน
ตกปลา
ได้อยู่บ่
ได้
ยังใส่มองหรือใส่เบ็ด
มองว่างว่างไว้แล้วมันก็ติด
โอ้
เข้าไปนี่แหละครับ
ครับ
เพิ่งเข้าฟัง
ถ้าแม่นอันนี้ย่างก็ นี่เลยเข้าไปวง
ไปเบิ่งคันภูผีก่อนเนาะ
แม่น
ครับ มาแต่เขมราฐครับ <chuckles>
โอ้
อ๋อหน้าซ้ำนี่ก็ฮ้อนนั่นล่ะเพื่อสิเที่ยงสิบ่าย
เออเดี๋ยวๆๆครับๆๆ
ทางเขา
บ่เข้าไปบ่ลึกแม่นบ่ครับ
มองต้นไม้สูงๆเนี่ย
อา ครับ ไปครับคันภูผีครับ
มีทางเข้าไปอยู่บ่ครับ พี่น้อง
ไปครับไปเนี่ย
เดินทาง มันสิเข้าไปได้อยู่บ่
จัก
โอ้ยมีตัวมอเตอร์ไซค์
ได้บ่คอแข็งๆอย่าแข็งแต่อันนั้นให้คอแข็งไปนำ
เอ้ยคอแข็ง
เออ
ทางพี่น้องเอ้ย
โอ้ทางแนวนี้เนาะ
อุ้ย
เราว่าประมาณ500เมตร อันพ่อใหญ่นั่น
โอ้พุ่น
นี่เด้
เห็นแล้วพี่เขามาก็แม่นเลย
เห็นแล้วเบิ่ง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 ทางเบิ่งทาง
เพียงแต่ว่าทางมันคือ
เบิ่งทางเบิ่งทางเบิ่งทาง
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
อย่าเบิ่งแต่เทิงโอ้ย
เออ อุ้ยวิวไฟ
เบิ่งทางเบิ่งทาง โอ้ย
อุ้ย
โอ้งาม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 
ไปเฮ็ดทาง
จอดให้ข่อยลงซะ จอดนี่ละจอดนี่ละโอ้ยจอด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  โอ้ยโอ้ยโอ้คันภูผี นี่เนาะเป็นแนวนี้ อืม
บ่ได้เฮ็ดหน้าขึ้นมา มันเฮ็ดบ่ได้มันอัน
ครับ
อิหยังก็สิ่งลึกลับมันยาก
โอ้
เขาเจ้าก็เป็นภาษาทางล่างฟังคนฟังหยังสินะเผาพ่อเผาแม่ก็เจ้า
โอ้ บ้านอันนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดอันคล้ายๆสำนักสงฆ์บ่ครับหรือจั่งใด
บ้านนี้อัน เจ้าอาวาสที่เป็นเพิ่นเป็นเจ้าของนานี่แหละ เป็น
อืม
พี่ของอันท่านนี่แหละ เพิ่นมา
อืม
บูรณะ แต่ก่อนมันก็เป็นถ้ำงัวควายเข้ามาอยู่มันสิมีพระ
อืม เพิ่นก็เลยเอิ้นหยังเกาะครับชื่อเพิ่น
ครับ
เพิ่นอัน
เพิ่นเอิ้นชื่อว่าจั่งใดเกาะ
ถ้ำนี่บ่
ครับ
คันภูผี
คันภูผี
คันภูผีถ้ำคันภูผี
ถ้ำคันภูผี
ภูผีเนาะ
บ้านนี้เพิ่นบวชเป็นพระแล้วเพิ่นมาบูรณะ
ครับ
อะฮะย่างไปเบิ่งข้างในครับ
บูรณะอันเอาพระมาลงมาหยัง
คันภู
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีไผมาตัดต้นไม้แถวนี้ค่ะบ่บอกหัน
อืม
มีอันเป็นไป
อื้อฮือ
ไข่กับเมื่อกับไข่สั่นจนได้เอามาคืน
ครับ พาย่างไปเบิ่งข้างในเด้อครับ
ยามเทศกาลแถวนี้เพิ่นพากันมาสรงน้ำพระ
โอ้ยามอันนั้นบ่ยามสงกรานต์บ่ครับ
เออหน้าสงกรานต์น่ะ
โอ้มาสรงน้ำพระอยู่นี่บ่ครับ
โอ้
สรงน้ำพระยามฝนก็มากินข้าวปลา
โอ้
เพิ่นก็สิมาอันนั้นอยู่นี่ เปิดหมู่บ้านเลย
โอ้
ก็เป็นบ้านทุ่งเกี้ยงนี่บ่ครับ
เป็นบ้านทุ่งเกี้ยงแต่ทางอื่นเขาเจ้าก็มาสมทบ เพิ่นเอาพระธาตุมาตั้ง
โอ้
แล้วก็หมองยามมีบุญเพิ่นก็มีครูเพิ่นนั่งอยู่พุ่น คันยามฝนหาเห็ดออกแถวนี้มีแต่เห็ด
เก็บได้บ่ตอนนี้เห็ดเนี่ย
เห็ดอันเห็ดป่าที่มันออกเห็ดไข่เห็ดนั่น
เพิ่น
ก็มาปีเห็นไหม
โอ้แถวนี้ออกเห็ดออกหลาย
เห็ดปวก ผักหวาน
ซำเก็บเห็ดกินบ่เป็นหยังดอกเนาะ
เห็ดกิน
อย่าตัดต้นไม้ต้นหยังแค่นั้น
โอ้บ่ได้ตัด
ครับ
ต้นไม้บ่ได้ตัดมันเป็นอันหยังเกาะ ป่าเพิ่นอันนี้นะ
ครับ
เพิ่นบ่ทันได้หาเฮ็ดหยัง
แล้วข้างบนเป็นหยังนะครับข้างบนเป็นครับเป็นน้ำบ่
บ่
หรือเป็นคูอิหยังหิน
มันเป็นภูยาวไปพุ่น
โอ้เป็นภูคัน
ไปพุ่นก็ไปพุ่น มาขึ้นมาทางนี้
โอ้พี่เพิ่นเนี่ยเนาะคืออ้อมเลย
โอ้เป็นคันหินเป็นคันหิน
มันเป็น ดานหิน
ครับ
เป็นมีแต่หินเฮ็ดนาบ่ได้นะ
อืมฝั่งพุ่นก็เป็นทุ่งนาบ่ครับ
ถ้าพูดอยู่ข้างหน้าถ้าพูดก็เป็นข้างหน้าแต่มันสิมีเฉพาะ
โอ้
อ๋อ
ช่วงนี้
แต่ว่าหินอันนี้มันเป็นภูเป็นภูขึ้นมาเนาะ
มันเป็นหินดานใหญ่
เป็นหินเป็นภูขึ้นมาเลย
อือฮึ เป็นคันหิน เพิ่นก็เลยเอิ้นคันภูผี
มันถ้ำ
อือฮึ
เป็นถ้ำถ้าพูดก็เป็นถ้ำถ้าพูดก็เป็นถ้ำ
อืม
อันนี้มันก็เป็นหินต่อกันเรียงกันเป็นภูเป็นภูขึ้นมาเลย
แม่คือไปเบิ่งเทิงแห่งยาก
โอ้
ขึ้นได้พร้อม
โอ้
เจ้าของนาแล้วภาพเนี่ย
เฮาใหญ่อยู่นี่เกิดอยู่นี่เฮาก็เฮ็ดเป็นปกตินะปกติปกติเฮ็ดอยู่เลย
โอ้เป็นทางขึ้นไม่มีไม้จับอย่างดีตัวนี้
เพิ่นยามเพิ่นมีงานเพิ่นอันนั้น้
โอ้ โอ
ยามเพิ่นมีงานเพิ่นให้เขาเพิ่นเอาลงมา
ครับ
เฮ็ดไว้ มันเป็นโขดหินแบบนี้
โขดหินขึ้นโอ้เป็นภูขึ้นมาก่อนภูน้อยๆ ครับ
เป็นหินดานหินยาวไปเลย
โอ้
แล้วเฮามายืนอยู่นี่ก็เลี้ยวเห็นเบิดคู่หม้อง
อันนี้เป็นภูเนาะภูน้อยๆเนาะ
เป็นภูได้หน่อยภูบ่ใหญ่ดอก
ครับ
โอ้นี่ก็เป็นพานหินอยู่ตรงนี้
มันคือกันกับผาแต้มบ่
โอ้
ทางพุ่นมันสิเป็นหลุม
เออ
อันนี้มันสิเป็นหินเป็นมันมีเฉพาะช่วงแถวนี้น้อยเดียว
เป็นดานหินภูน้อยๆขึ้นมาเป็นขั้นกู้ไปพุ่นเนาะ
พุ่นภูไปพุ่น
ต่อไปหันก็เป็นไร่เป็นสวนเขาเนาะ
แต่ใหญ่กว่าหมู่ก็หม้องนี้แหละ
เออ <chuckles> ขึ้นมาก็หอบแข้งๆเด้ซั่น
แถวนี้เขาเจ้าอัน ยามแล้งเขาเจ้าก็มาแย่ไข่มดแดงมาเก็บผักหวานต้นผักหวานก็อยู่
เออ โอ้
ผักหวานป่า
เนี่ยต้นไม้มันบ่ได้แห้งต้นตายได้ใบมันโลนซื่อ่
บ มันหล่นซื่อ
ครับ
ๆครับ
ๆมันหล่นในยามนั้นก็อันใบมันขึ้นก็อันไข่มดแดงเขาเจ้ามาแย่ไข่มดแดง
อืม
นี่ช่วงนี้แหละใบไม้หล่น
จักหน่อยล่ะ
สวยงามสวยงาม คุณล่าง เอาลงไปข้างล่าง
เพจหยังล่ะเพจหยังเจ้า
สไตล์ไทบ้านกับอ้ายเก่งเขยอุบล
สไตล์ไทบ้าน อ๋อ
ทั้งเพจทั้ง YouTube
ชื่อเดียวกันครับผม
แม่
ครับ
เขาไปเบิ่งอยู่
อ้ายเก่งเขยอุบลคนเมืองเขม
โอ้
อ๋อเขาไปเบิ่งอยู่
และกะสไตล์ไทยบ้าน
ครับสไตล์ไทบ้าน TL สไตล์ไทบ้านนั่นล่ะครับ
นี่ก็ต้นมะกอกนะ
โอ้ต้นมะกอกวะนี่
มันมะกอก
บ่มีหมากเนาะ
ฮอดยามนั้นก็มีหน่วยมีหมากแม่นบ่ครับ
มีน้อยมีหมาก
อันนี้เพิ่นใบเพิ่นโลนซื่อ
เออ
ใบโลนซื่อๆ
ๆครับ
ครับ
ยามแล้งก็อันนี้แหละหม่องที่เขาเจ้าหากินยามฝนไหม
เออ
หน่อไม้ก็อยู่นี่หน่อไม้จูดหน่อไม้
ครับพอดีมาพ้อเพิ่น
ไป
เพิ่นนาก็อยู่นี่ล่ะครับ
หน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่
โอ้
จะเคยขึ้นมาเที่ยวอยู่บ่
นี่ก็พื้นที่หน้าพวกคอยนี่แหละเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขึ้นมามันเป็นหิน
บ่ โอ้
น้ำลงมันคือบ่คือยามขึ้นครับบ้าน
อือฮึ <chuckles> ยามขึ้นก็หอบ <laughs> โอ้ยเป็นไดอ้ายเก่ง สาหัสบ่
เสียงเอฟเฟกต์
<laughs> โอ้ยอ้ายเก่งยังวัยรุ่นอยู่ใครอยู่
อย่าทิ้งลงเด้ออย่าทิ้งลง
พ่อใหญ่สไตล์ไทบ้านติ เฒ่าแล้ว ขึ้นภูโอ้ยหอบแหกๆเลยพี่น้อง
ดีเด้อเฮาบ่ได้มาเองนี่มาเองเฮาบ่ฮู้เด้อหม้องใดเป็นหม้องใดนี่
บ่ <chuckles> พอดีมาพ้อเพิ่นน่ะ
ก็ดีพอคุยนำเจ้าของนาเพิ่น
เออ
เพิ่นก็รู้จักอยู่
ชาวบ้านเพิ่นก็ดีคักเพิ่นพามาส่งนี่
บ่ยามงานบุญแถวนี้เต็มไปด้วยคนทั้งเทิงแน่ทั้งล่างแน่
ครับ
ท่านปูนี่ให้พระบ่ครับนั่ง
โอ้นี่ ลานทำพิธีเพิ่นเดะนี่
ที่เพิ่น
เห็น
ช่วงใดครับที่เป็นช่วงที่ผมเห็น
มันแม่นช่วงเดือนหยังวะ อันตอนสรงน้ำพระก็มีแล้
ช่วงสงกรานต์
เออ
วก็ตอน
นี่ก็มีแม่นบ่ครับ
ช่วงแม่น
เห็นยาคูนั่งแถวนี้พ่อออกแม่ออกก็นั่งเต็มแถวนี้
ช่วงสงกรานต์ แล้วก็ช่วงนั้น
เห็นภาพในอัน map นะครับ
แม่น
อืม
ยังไม่ถึง
เนี่ยอันนั้น
เต็มมาแถวนี้แหละเพิ่นก็มีนางรำมารำถวายนะ
โอ้ปีนี้อยากหาโอกาสอยู่
บัดงานเฮ็ดอีหลีเพิ่นก็มาบูรณะแปลนเออคือกัน
อยากรู้มื้อเด้ ครับ
แม่นครับปัดกวาดออกดีๆโอ้ยแปลนเป็น
อ๋อ
ว่าอีหลี
ตะนังขนาดเลยนี่
เออ
ผู้ใดมีหยังก็มา
ครับ
ใส่กันบ่
ฮอดยามนั้นไอ้ใบไม้ใบหยังก็ร่มรื่นเนาะ
อยู่แถวบ้านบ่ได้มีผู้ใดซื้อของมาแบบว่าเจ้ามีนั่นมีนี่ก็
ออกมาร่วมกันเนาะครับเนาะ
มารวมกัน้
โอ
เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ครับ
นะ บ่ค่อยได้นะ
ฮอดยามนั้นมันก็สิบ่ได้แห้งแล้งจังซี่นะครับใบไม้ก็สิหลายร่มรื่นดีเนาะครับเนาะอันนี้มัน
แม่น
ถ้าผู้บ้านประกาศว่ามีงานหันงานนี้เขาเจ้าก็ป้าเวียกป้างานมาโลด
เป็นหน้าแล้ง ก็บ้านอื่นนำบ่ครับมาร่วม
ครับ
บ้านอื่นนำ
นำ
เบิดตำบลแหละ
แต่ว่านี่มันอยู่ในแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในเขตบ้านทุ่งเกี้ยงแม่นบ่ครับ
เบิดอำเภอ
แม่นเจ้าของนานี่ก็เป็นน้องเขยเพิ่นเป็นอบต.
อืม อืม
ครับ
อ้าวผู้อันเรา
ผู้เฮ็ดอยู่หันแหละ
ทักทายอบต.
ที่เฮาลงไปว่าคั่นเพิ่นเป็นอบต.บ้านทุ่งเกี้ยงนี่บ่ครับ
เป็นอบต. เป็นอบต.ตำบลพะลาน
โอ้เป็นอบต.ตำบลพระลาน
โอ้อบต.ตำบลพะลาน
แต่ว่าเพิ่นมีธุระครับเพิ่นไปธุระแล้วเพิ่นเลย
เออ
โอ้อันนั้นเขาสิมาอันยังก็
ให้ น้องสาวเพิ่นพามา
ไอ้เขาเจ้าเว้นคืนนั่นสะพานหันหน้าเพิ่นติด
ร่วม
ทั้งหน้าทั้งสวนติดเพิ่นนับต้นไม้
อ๋อ
นับต้นไม้ว่าเขาให้ต้นเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ขออนุญาตไปก่อน
ก็ให้มาเลี้ยงงัวงัวมาเขาทำบ่หานเอา
โอ
แต่ก่อนมันหกกว่านี้มันมีเท่าใหม่
้ ครับ
มันมีเถาวัลย์
ขออนุญาตนะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาขออนุญาตถ่ายภาพเพื่อเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แต่ก่อนอันบาเนียน ข้างล่างแต่ก่อน
ให้สาธุชนทั่วไปได้รับรู้เพื่อความพัฒนาต่อไปครับ
พี่น้องเฮาได้เห็นอยู่แล้วคนเพิ่นก็บ่เห็นครับผมก็คงก็เคยมาครั้งแรกเด้อครับเด้อ
มาไหว้พระนำกันครับพี่น้อง อืม
แต่ก่อนนั้นทางล่างเพิ่นมีอันนั้นมีพระ
อืม
อันยามพระธุดงค์เพิ่นมานั่นเพิ่นเอาไว้
โอ้ครับ
อันมีคนมาลักขุดเอาอยู่เดะ
โอ้ มีบ่
มาลักขุดเอาเลยเอาไปเลยเอาไปบ่ได้เอางูมาคืน เพิ่นนำเอามันศักดิ์สิทธิ์หั้นนะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อืม แม่นสิ่งลี้ลับเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ที่ สิ่งลี้ลับเพิ่นว่ามาเห็นโอ้อยากได้เพิ่นว่า
ครับ อืม
บัดมาฮอดได้เอามาคืน
ก็พี่น้อง FC ทางใดอยากมา หรืออยากมาสนับสนุนเพิ่นก็ มาติดต่อทางพู้นล่ะอบต.
อบต.พ่อบ้านบ้านทุ่งเกี้ยงก็ได้
ของ พ่อบ้านบ้านทุ่งเกียงหรืออบต.บ้าน
บ้านอันอบต.พะลาน
อบต.พะลานครับ
เพิ่นเป็นเจ้าของนาอบต.พะลาน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ยากเวียกเพิ่นก็บ่ค่อยได้อันนั้นดอก
เป็นถ้ำที่ น่าศรัทธา เพิ่นเป็นหม้องสิ่งที่ลี้ลับ
ลี้ลับแฮงเป็นเด็กน้อยนี่โอ๊ยเพิ่นมาบ่หาเลย
ครับ
ว่าแต่ค่ำ
ครับ
งัวมันมักมากินโป่งหั้นนะโป่งที่ดิน
โอ้นี่บ่เขาเอิ้นโป่งโป่งดินจั่งซี้บ่
โป่งดินที่มันเกิดเองแล้วมันเข้มๆมันมาเลีย้บาด
โอ ครับๆ
คันภูผีเนาะใครอยู่มาทันเนาะเราพามาทั่ว
ครับ เออ
ยามเฮ็ดออกนี่เก็บอยู่ข้างนี่หั่นเป็นกระตา
โอ้โฮ โอ้เห็ดออกเป็นตาอันนั้นคือว่าเห็ดโป่งเห็ดหยังเดะแนวนี้
เฮ็ดปังเฮ็ดปังเฮ็ดลังแหลเฮ็ด
ฮึ โอ้
สารพัดเฮ็ด
บ่เห็ดสารพัด
ถ้าเฮ็ดปวกก็อยู่หม้องหันมันสิออกเป็นยาม
โอ้ อืม
แต่ว่าขึ้นมานี่ซ้ำแกงนี่บ่ข้าวเดียวตั้งหม้อไว้โลด
ซุมื้อนี้ก็มีแม่นบ่ครับหลายแม่นบ่ครับ
โอ้
ซุมื้อนี้มันหน้าแล้งมันหน้าแล้งมันก็บ่มี
อืม
บ่ฮอดเวลาหน้าเพิ่นออกอะนะครับ
หน้าเพิ่นออกก็เขาเจ้ามาเก็บไปขายมื้อละจัก
อืม
หลายเที่ยวเขามาหมู่บักใหญ่บักใหญ่ก็เก็บได้ผู้คน
อืม ครับ
มันดอกไม้งามเด้อเลย
ครับ
ดอกไม้ป่า
ดอกไม้หยังดอกหยังโอ้
นะดอกไม้ป่า
ดอกอิหยังโอ้ดอกนั่นเด้ดอกเขาเอิ้นดอกอิหยังกล้วยไม้บ่
ดอกกล้วยไม้ป่า
แต่ว่าพันธุ์หยังบ่พันธุ์ป่าเนาะ
จักพันธุ์หยัง
ดอกกล้วยไม้พันธุ์ป่าครับเดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระเด้อพี่น้องเด้อ
กวดหมู่บ้านสวยงามเลยนะครับ
หมู่บ้านที่เด็กหมู่บ้านนั้น
ดอกไม้ป่า
ที่พอเพียง มันก็ได้แล้วว่าทีหนึ่ง
ดอกไม้ป่าขึ้นบนต้นค้อมบ่นี่
พ่อบ้าน
ต้นน้ำค้อม
ต้นจิก
ต้นน้ำค้อม
ต้นห้างหรือต้นจิก
เพิ่นก็ขึ้นน้อย
ต้นนี้ยังไงน้ำแพง
ดอกไม้ป่ากล้วยป่าพันธุ์ป่าครับ
แต่ว่าแห้งๆบ่มีดอกต้นไม้กล้วยไม้
นี่บ้านนี้ไฟใหญ่เขาจะมาฟังบ้านนี้ถ้าเผาแล้วเขาเจ้าก็สิไม้ไว้ว่าเผาผู้นั้นผู้นี้เนาะ
โอ้โฮ
เขาเจ้าสิหินฟังไว้พอเป็นเด็กหน่อยเขาเจ้ายังฟังอยู่ได้ยังเผาอยู่คนมาเล่นเครื่องเล่นเขาเจ้าอยู่ เล่นยังเนาะหมอแหกแต่กระโปงบ่มี
ตะกี้แต่มันอยู่ในบ้านถูกบ่ครับ
เรียนบ่มี เนี่ยว่าเคยลงกรุงเทพเด้เขาอยู่
บอกโอ้ยกูตัวนี้ก็สิว่า
เขาจะลง
ลงน้ำทางเจ้าก็ตัดบ่
อืม
มองนี้ก็ตัดมา
อืม
เอาไปบ่นี่เฮ็ดจังได
ก็ออกไป นี่เลยออกไปนี่เลยครับ วัง คอยเด้อครับเด้อ เออ ก็บ่ไกลประมาณ500เมตรนอกจากทางคอนกรีตเข้ามา
เรื่องเราทางมันบ่ดีมันเป็นป่ามันเลยมองบ่เห็นซื่อๆ
เออ ต่อไปก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วครับ
เนี่ยถ้าเฮ็ดคอนกรีตเข้ามานี่โอ้ยสบาย
เออ
แม่นฮอดถนนล่ะ
นั่น ฮอดแล้ว เออ คันภูผี อันนี้ก็ขึ้นอยู่ในพื้นที่บ้านทงเกียงอยู่เนาะคันภูผีเนาะ
แม่นแม่นครับ
บ้านทงเกียงตำบลพะลาน
โอ้ย ไปเถียงมันอันตรายเขาฟางยัดใส่จนเต็มเบิด
โอ้ย ต่ำกองข่อย
พูดเราบักทั่วบักแตงจนตายเบิดล่ะคันมาเวลานั้นเนาะ
เด้ทางพุ่น
บ่นี่แหมคันมาเวลาน่ะโอ้
อืม แม่น
นี่สระน้ำหนองน้ำแม่น
น้ำก็อยากบกไปเบิด เออ
โอ้แต่บ่ทันเฮ็ดคอนกรีตนี่สุดยอด
งามเลย
ไปหาข้าวโพดเด้อบัด
อืม เบิ่งเก็บผักจักคราว เบิ่งเก็บผักจักคราว
อยู่ไสล่ะเฮา
น่าจอดร่มบักม่วงหั่นล่ะ ร่มบักม่วงร่มหยังนี่
ไปไสบาดนี่หาข้าวโพดบ่ครับ นั่นเราสิไปหาข้าวโพดต่ออีก
ครับ
ก็สิเอาข่อย
เอาอีกพูดของไผซั่นเถียงพุ่น
บ่ไปไกล
ของข้อยนี่แหละนี่
โอ้ย โอ้ยฝนต้นอิหยังไม่หมากแล้วบ่นี่
มะขามแปร
ยกมือสาธุสาธุสาธุนะ มะขามเทศ
โอเค
เตาเผาถ่าน
หลังจากพาลงมาตะทั่วคันภูผีแล้วเราก็สิมาเก็บข้าวโพด เก็บข้าวโพดลงเมื่อกรุงเทพบ่ครับ เราขึ้นมาเที่ยวงานปากแซง เก็บข้าวโพดหักข้าวโพด เอา ครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม โอ้
มาดคอกงัวอยู่นำไร่นำนา ความสุขใดจะเท่าวิถีชีวิต บ้านทงบ้านทาบ้านไร่บ้านนา บ่วุ่นวาย อยู่กับหัวกับสวนกับไร่กับนา ยามนาก็ เฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็ปลูกผักปลูกข้าวโพดขาย เผาถ่าน หากินตามวิถีชนบทวิถีบ้านเฮาครับ วิถีอีสาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้เดี๋ยวลืมแนะนำ ช่องไอเก่งฝากช่องไอเก่งเขยอุบลด้วยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้สไตล์ไทบ้านและไอเก่งนำครับ
ขอบคุณครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับไผมาคลิปสไตล์นี้กะไปเบิ่งได้นะครับเด้อทั้งสองช่องครับผมลุยอย่างเดียวครับพี่พาหนะเอา
โอ้ สุดยอดเลย
<laughs> สองล้อพาลุย
ไอเฒ่าไอแก่
ไปใส่แน่ก่อน
ว่าไปสุดเลย
ขึ้นเขาลงห้วยลุยน้ำลุยโคลนบูปลาบูดง
ครับ
ขั้นนี้แหละครับผม
ครับ
<laughs>
เอาแค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ